อันนี้คือมันมองกล้องหรือมันมองอะไร มันมองกล้องอยู่ใช่ไหมโอเคไม่เป็นไรช่างหัวมันเถอะก็สวัสดีนะครับผมก็วันนี้จะมาเปิด คัมภีร์นะครับผมคัมภีร์ SWC ของ game Summoner War นะครับผมเป็นคัมภีร์ สี่ถึงห้า ดาวนะครับผม ก็ มาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นคัมภีร์สี่ดาวหรือจะเป็นคัมภีร์ห้าดาวนะครับ ก็ เดี๋ยวก็จะมีคัมภีร์อื่นๆนะครับผมเปิดเสริมไปบ้างนะครับผมแต่หัวใจหลักของเราวันนี้ก็จะเป็น ตัว SWC นะครับผม ไปกันเลย โอเคนะครับผมก็มาเริ่มกันที่ ที่หน้า หน้าหน้าลานซัมมอนกันเลยนะครับผม ก็ มาเริ่มกันที่สกอร์ส้ม ก่อนนะครับผม ตื่นเต้น ตอนนี้มีทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบสองเล่มนะครับผมก็เดี๋ยวขอเปิดสองเล่มก่อนแล้วค่อย จัดไปเป็นทีละสิบเล่มนะครับผม ไป โอ้กระตุกไหมเมื่อกี้ <laughs> อ่าเล่มแรกเราก็ยังโอเคอยู่นะครับผมมีสีดาวติดมานะฮะ เงียบเหงาเงียบเหงาเดี๋ยวเราไปเร็วๆกันเลยนะครับ อ่าทีละสิบเล่มเลย เฮ้ย ช็อกโกแลตอีกแล้ว ตัวเดียวตัวเดียว เบาจังเลยเปลี่ยน channel ไหม อันนี้แนวอะไรเนี่ย หนึ่งสามหนึ่ง เราไปแนวคนไทยบ้างนะครับ เผื่อโดนของดีนะครับ ไป มีสักวาบไหม ไม่วาบเลยล่ะ ยาวๆ ยาวๆยาวๆ ออกยากหรือเปล่าแนวนี้เนี่ย เปลี่ยนเปลี่ยน ไปหนึ่งสอง ไปหนึ่งสอง เฮ้ย โอ้โห ได้แล้วไง ซ้ำไง เงียบเงาเงียบเงา ยังนิ่ง ยังนิ่ง เฮ้ย โอ้โหเมียว ซ้ำ จะบ้า เฮ้ย หมู ตัวเดียวเองเหรอ เกินไปเปล่า เอ๊ะ พวกน้ำ ขอบคุณครับมีแล้ว เจริญพร โอ้ย ไม่มา มาตัวเดียวจริงๆเหรอ อะไรอ่ะลมไฟ
ลง
มีแล้วซ้ำอีกแล้ว
ตอนนั้นมาเกิดไอดีนี้เลย
ไอ้
ไปแลกสิ่งไปอยู่นะ
นี่เดี๋ยว เดี๋ยวต้องเอาไปแลกเดี๋ยวต้องเอาไปแลก โอ้โห โอ้ ย คุณพี่
อืม
ยังสี่ดาวอยู่ ยังสี่ดาวอยู่ ไป ยาวๆดีคงดีเคนี่ไม่ต้องมาเกิดกันแล้วไอ้ดีนี่
สีดาวยังอยู่
สิบตัวสุดท้าย ไอ้โอ้ มาไหมโอ้ยซ้ำซ้ำอีกแล้ว โอ้โหซ้ำทุกตัวห้าดาวที่ให้มาเนี่ย เดี๋ยวไปแลกก่อนละกัน ตรงไหนฮะ ใช่ไหม
อืม
ตรงนี้ไหมเอ่ย
อันนั้น
อันไหนอันนี้ปะ
อืม
อ่าใช่ ตัวนี้นะครับผมไม่ใช่สิ อ่ะ ทำไมเลือกไม่ได้ ก็มีแล้วนี่
มันอยู่ในคลัง
เป็นเพราะว่าอยู่ในคลังเหรอ
อืม
ไหน เอาออกมาก่อน
มันอยู่ในคลังนู่นอ่ะ
ไปนะครับผม
อันนี้มันเต็มเอาเข้าไปเลย
อืม เก็บ อ้าว ออกมา หนูหนู ทำไมไม่ให้แลกเหรอ ตังเราไม่พอเหรอ หรือว่ายังไง อ๋อ นี่ไงได้แล้วนะครับผม ก็คือน้อง อ่า เดี๋ยวต้องไปฟาร์มหินฟ้าก่อน ต้องไปฟาร์ม ต้องไปฟาร์มหินฟ้าก่อน โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเปิดไปก่อนแล้วกัน นะครับผม เปิดสกอร์ธาตุไปก่อนแล้วกัน เอาเริ่มที่ธาตุน้ำ ดี เค ไม่มาหน่อยเหรอ ดี เค อะ ไอดีผมยังไม่มี ดี เค เลยนะครับ โอ้โห ยังไม่มี โอเค ตัวนี้ยังไม่มีนะครับ ตัวนี้ยังไม่มี
มาบ่อยเกินไป
แต่ว่าผมก็ยังไม่ไม่มีดีคงดีเคกับชาวบ้านชาวเมืองเขานะ <laughs> ใช่ กี่ตัวเดี๋ยวค่อยไปนับนะครับผม ตังเราจะเหลือพอไหมเนี่ย เงียบกริบนะฮะ ได้ไหม มานะไม่พอ ไอ้ยะ ต้องทำยังไง
อืม
อ่ะเดี๋ยวขอพักไปหา หินแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวค่อยถ่ายต่อ
โอเคครับกลับมาต่อกันนะครับผม ดวงกำลังมาเลยเจอขัดลาบแม่ มาต่อมาต่อ คัมภีร์ไฟนะครับผม ไป ไม่ผ่าแน่เลยมีผ่าบ้างไหมเนี่ย ขอดีเค
ทำไง
น้องซามูขอดีเคหน่อยครับ เราได้แต่ตัวเดิมๆนะฮะ ดีเคแวมฮัลโหลฮัลโหล เกินไป ดีเคนะครับไม่มานะครับ ธาตุลม ไป ฟินงฟินิกก็ได้นะครับฟินงฟินิกก็ยังดีนะครับ ห้าดาวไม่มาเลยนะครับ เอ๊ะโลโบ ตัวนี้ดีนะครับตัวนี้ดี มีคนแนะนำมาว่า ดีมากๆโอเค ไปต่อกันที่ ไปต่อกันที่ อ่ะเอาอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมนะมีเปิดได้สองครั้ง ว้าวเราจะได้ตัวไหนเอ่ย อ๋อตัวนี้มีแล้วนะครับ ตัวนึง <laughs> อันนี้เราก็มีแล้ว มา อันนี้ผมก็เลือกไว้นะครับเผื่อได้ดีเคกับเขาบ้างนะครับผมไปเอาข้างล่างก่อนแล้วกัน ก็ไม่ผ่านะครับผม อืมเหมือนเดิม ไม่ผ่าอีกแล้ว แปดเล่มมาผ่าไหม ผ่าไหม ผ่าไหม สักนิด สักนิด ไม่ให้เลยเหรอ ไม่ให้จริงๆเหรอ ไม่ให้จริงๆ ผมไม่ค่อยมีดวงกับไอ้เจ้าคัมภีร์สีเขียวๆนี่สักเท่าไหร่เลย มาถึง ไคลแม็กซ์ ของวันนี้นะครับ ผมเลือกไว้เท่านี้แต่ผมไม่รู้ว่า ตัวไหนจะมาก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับว่าจะเป็นคัมภีร์สี่ดาวหรือคัมภีร์ห้าดาว ไป เอาเลือกมอนเตอร์ไปครบไม่ให้ซ้ำด้วย
สี่ดาว
โอเค ไหน ชาติไฟ อ๋อเมื่อกี้เราเราไม่ได้อันนั้นใช่ไหม อืม เอาตัวอะไรดีครับ ผมยังไม่มีอินทาเลยอ่ะ อ๋อแต่ว่าผมอยากได้ตัวนี้ โอเค สีดาวขอเช็คก่อนนะ ขอเป็นตัวที่ยังไม่มีละกันนะครับ ช็อกโกแลตนี่ผมเบื่อคุณแล้วนะคุณไม่ต้องมาใกล้ผมนะ อืม อืมอันนี้ไปสองแล้วขอไปไฟแล้วกันโอเค ไป อันนี้สี่ดาว <laughs> โอ้โห เออ
เรียกว่าเก้าเส้น
หมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว อ๋อเดี๋ยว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 เรายังเหลืออันนี้ เดี๋ยว อืม เรามีกี่ตัวนะมีซ้ำสามตัวนะครับ มีซ้ำสามตัวเดี๋ยวแลกแลกเอาแล้วกันขี้เกียจหาตอนนี้ โอเค น่าจะได้ละ คุณเล่นให้ตัวซ้ำผมมานะครับเยอะเลยนะครับ ไป เข้าไปแลกตรงไหนนะ
ร้านเพชร
ร้านค้า อันน่า
เรียกอะไร
เอาอันนี้กันไว้สักอันดีไหม
ไม่เวิร์ก
ฮะ
แสงมืดมาเลย
อยากลุ้นอะไร ได้กี่อันเนี่ย ครับผม มีน้องแมว นี่เป็นกล้องด้วยอย่าเพิ่งมากวนนะจ๊ะ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ มานำโชคหรือเปล่า ไม่ได้ ห้า ห้าเล่มแล้วกันเนาะ ปีกไว้สักอันหนึ่ง โอเค
อันนั้นสำหรับธรรมดา
ปีกนี้ให้เลยไหม
มันไม่ให้แสงมืดแสงมืดมันต้องอีกฝั่งนึง
อืมไปเปิดแสงมืดต่อ ตัวอะไร โอ้โห ขอบคุณหลายๆ ไป ไป ไม่ผ่านเลยเหรอ ไป เอ้ย ผ่านแล้ว
แล้ว
ห้าดาวไหม โอ้โห
จบไหม
เพิ่งแจกไป
จบจบใส่
ใช่ไหม แจกโจ๊กแสง โอเค อย่างน้อยก็ตัวนี้ไม่ซ้ำนะครับ ผ่านไหม ไม่ผ่านแล้ว โอ้โห ตัวนี้ก็ซ้ำนะครับผม ขอบคุณความเกลือ ของ <laughs> กิจกรรมนี้นะครับผม เอาไว้เดี๋ยวจะ สะสมมาเปิดใหม่นะครับผมขอบคุณที่ รับชมคลิปกันนะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะโชคดีไม่ได้สี่ดาวแบบผมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย